สวัสดีค่ะ
Ja, exotiskt.
กาแฟ
Mm, det var jättegod. Men det är inte
สั่งกาแฟมากินตัวเอง
smakar men smakar det så. Men
ได้ 4,000 คนพี่น้อง 4,000 คน ก็ประมาณนี้แหละ
Smakar jättegod.
มันมีบริษัทแบบว่าเขาเจ้าคนอยู่เมืองไทยก็ส่งของเมืองไทยมาที่สวีเดนได้ คนที่สวีเดนก็ส่งของไปให้ญาติพี่น้องทางเมืองไทยได้ เขามีบริษัทรับหิ้วอยู่สวีเดนนี่ดีอยู่
Kanske.
นะคะ อยากแต่ว่าพวกเป็นอาหารห้องอาหารแห้งเข้าบ่ได้ อีหยังที่สารสกัดจาก
Kolla.
ปงจากปลาอีหยังสิก็ค่อนข้างยาก เข้ายาก สวีเดนเป็นพวกน่องพวกเนื้อ เนื้อห้องเนื้อแห้ง ปลาขี้กุ้งขี้โกปลาหมึกจังซี่
Jag
เข้ายาก
öppna ägget.
บ่ให้เข้าเลยได้พวกปลาขี้โกพวกปลาม่งปลาหมึกอ่ะ 4,000 โคน
Nu är det också roligt
12,000ค่าส่งของ
Jag gillar när man
สั่งมากินเองของตัวเองค่ะ คอลลาเจน วิตามินฟ้ากาแฟโกโก้
Nu ska jag
เต็ม คลิปนี้ก็ขออนุญาตพูดสไตล์บ้านๆ สไตล์ยายณีหนูนาสวีเดนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม โอ้ยอย่าว่าติดตามเถอะเนาะ อย่าว่าติดตามเถอะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เบิ่งกันเนาะค่ะ
Nej!
กระดากปาก ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
Video.
ปานเจ้าของกระดอกกระเดี่ยหลายเถอะเว้ย <laughs> ปานเจ้าของคืออีมานองมาแดงบับกระดอกกระเดี่ยหลายเถอะเนาะพี่น้อง
Okej.
คือยังเจ้าของโพดโพบักมกคักกระดอกกระเดี่ย
Ja.
ถือโอกาสเว้าชีวิตเมืองนอกสู่กันไปเนาะค่ะ หลายๆท่านที่ถามมาว่ายายณี
Ja, men det är det här.
คือจินตนาการของคนไทยเฮาเนาะค่ะ เพิ่นอาจสิเห็นมุมที่แบบต้องเป็นภาพ คือต้องนำเสนอเรื่องราวของลูก ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อาจสิประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ที่นี่ยายณีจะพูดให้เห็นภาพดังนี้เนาะเจ้าค่ะว่า การเลี้ยงลูกอยู่เมืองนอกกับเมืองไทยบ่คือกันเด้อพี่น้อง การเลี้ยงลูกที่เมืองนอกกับเมืองไทยไม่เหมือนกันนะคะ พวกเจ้าก็เลยสิบ่ค่อยเห็นที่ข่อยเฮ็ดคลิปอีหยังที่เป็นมุมของลูกของน้องหนูนา แบบลักษณะแบบนั้น เพราะน้องหนูนาเนี่ยต้องปล่อยให้เขาโตขึ้นอีกนิดนึงแล้วเขาจะสามารถมาซอย มาเฮ็ดงานเฮ็ดคลิปอีหยังซอยแม่นั่นเป็นเรื่องของเขา แต่ตอนเนี้ยค่ะข่อยสิไปบังคับลูกให้มาทำคลิปโน่นคลิปนี่หรือว่าไปจับลูกไปเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ไปปรุงแต่งชีวิตลูกนะโตข่อยเนี่ยจะไปปรุงแต่งชีวิตลูกตัวเอง ให้เป็นดาราให้เป็นเซเลบอีหยังอีหยังแบบเนี้ยไปข่อยไปปรุงแต่งลูกข่อยบ่ได้เด้ถ้าลูกข่อยเขาไม่อยากทำเขาไปปรุงแต่งเขาบ่ได้ เพราะว่าชีวิตของคนเมืองนอก โครงสร้างของเมืองนอก เขาบ่ได้มาเติบโตเพื่อมาแข่งขัน
Toalett till dig.
กัน มาแข่งขันกันเป็นแบบว่าโตขึ้นมาฉันอยากเป็นนั่นเป็นนี่ ฉันจะต้องไปแข่งขันกับคนข้างบ้าน
Toalett i Stockholm.
แล้วฉันจะต้อง ถ้าแม่บังคับให้ฉันเฮ็ดสิ่งนี้ฉันจะต้องเฮ็ดตามแม่ฉัน เพื่อไม่ให้แม่ฉันอายคนบ่แม่นแบบนั้นเด้อพี่น้อง เมืองนอกไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เลี้ยงลูกคนไทยกับเลี้ยงลูกฝรั่งแตกต่างกันบ่มันก็บ่มีหยังแตกต่างกันดอกค่ะมันก็คนคือกันกับเฮานี่แหละแต่มันแตกต่างอย่าลืมเด้อค่ะ คนคือกันกับเฮานี่แหละมันแตกต่างกันบ่แม่นยายนี้แตกต่างค่ะพี่น้องบ่แตกต่างจังได๋ บ้านเขาก็เป็นโครงสร้างบ้านเขาเนาะแม่เนาะบ้านเขาก็เป็นโครงสร้างบ้านเขาโครงสร้างบ้านเขาเป็นโครงสร้าง มันเป็นโครงสร้างของเขาเลี้ยงเรียบเลี้ยงไว้ คือจังจานอาหารจานนี่จานนี่ไปเลยเด้พี่น้อง
Nej, jag brukar inte.
สิเว้าอีหยังยาก ข่อยเป็นแม่ลูกเป็นแม่อีน้องหนูนาอยู่สวีเดนแท้ๆข่อยไปตีลูกข่อยบ่ได้เด้อข่อยไป ตีมันคือจังเฮาตีลูกอยู่เมืองไทยคือจังข่อยตีลูกข่อยตีบักตุตะอยู่เมืองไทยมึงมาดื้อแท้ตีมันกันเนี่ยไปตีลูกบ่ได้ไปบังคับลูก บ่ได้ บังคับนี่หมายถึงว่าบังคับเขาเฮ็ดสิ่งนั้นเฮ็ดสิ่งนี้บังคับ จิตใจนะ
Okej, vill du börja?
ถ้าข่อยบังคับจิตใจลูกข่อยข่อยตีลูกข่อยลูกข่อยมันไปฟ้องครู ก็ได้หรือแม้กระทั่งผัวข่อย เห็นข่อยตีลูกเห็นข่อยทำลายลูกผัวข่อย เขาก็บ่เอาไว้เป็นเมียดอกอันตราย เขาต้องจับข่อยไปโรงพยาบาลต้องเป็นโรคจิต ไม่งั้นก็เลิกลากับข่อยเพราะข่อยถือว่าข่อยเป็นบุคคลเป็นแม่ที่อันตราย ตีลูกทำร้ายลูก
Okej, ska vi se.
แม้กระทั่งน้องหนูนาเนี่ยสามารถไปฟ้องพ่อแม่เพื่อนน้องหนูนาได้เลยว่าแม่ฉันตีฉัน เดี๋ยวรัฐบาลเขามาจัดการข่อยเองเลยเอาข่อย ออกจากลูกเอาลูกเนี่ยละออกจากข่อยไปอยู่กับเขาเองข่อยบ่มีสิทธิ์แม้กระทั่งไปอ้อน วอนขอเอาลูกฉันกลับมาฉันกลับมาเพราะความผิดของคุณสำเร็จแล้วคุณตีลูกคุณทำร้ายจิตใจเด็ก เขาบ่ได้หมายถึงว่าลูกเด้พี่น้อง เห็นไหมสิทธิของคนมันเท่าเทียมกันเป็นแม่ก็ช่างเป็นแม่ก็สร้างเขาบ่ได้หมายถึงว่าเวลาเขาเว้าเขาบ่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นแม่ ที่ทำร้ายลูก คุณเป็นคนที่ทำร้ายเขา คน ก็คือมึงเป็นแม่แหละลูกอยู่มึงเป็นแม่แต่เวลาเขาใส่คำเว้า คุณทำร้ายเด็ก เห็นไหมคะแค่คำบอกของเขามันก็เป็น สิทธิ์ต่อให้คุณเบ่งลูกออกมาจากช่องคลอดคุณก็ตามสิทธิ์ของลูกคุณกับคุณมันเท่าเทียมกัน เห็นไหมคะ ถึงได้บอกไงคะว่า มันบังคับ หรือว่าให้ลูกเป็นตามแพทเทิร์นที่เขาต้องการ บ่ได้ ถ้าเขาไม่ต้องการเอาที่นี่แม่หนูนาจะขอยกตัวอย่างเช่นดังนี้ให้เห็นภาพนะคะยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวกันเด้อถือกล่องเอาไว้ใกล้ก่อนพี่น้อง อันแม่หนูนาจะยกตัวอย่างเช่น สมมุติเด็กน้อยสองคนนี่เนาะสองคนหนึ่งเนี่ยพ่อแม่เขามีสตังค์มีสตังค์เยอะเลยพ่อแม่รวยน้องหนูนาไม่ได้มีอะไรหรอกแต่พ่อแม่สองคนนะก็จะมานั่งขี้โม้ นี่ยายนีลูกฉันวันนี้ไปเรียน โรงเรียนไปเรียน สมมุติ ลูกฉันเรียนที่ ABAC นะวันนี้ฉันก็จะออกรถให้ลูกฉันลูกจะเรียนมหาลัยกรุงเทพนะวันนี้ฉันก็จะออกลูกให้ฉันพ่อแม่สองคนเนี่ยก็สิมานั่งเว้ากับข่อยนั่งเว้ากับข่อย คือจัง เห็นบ่คะมันเป็นภายนอกเลยใช่ไหม
Vänta, jag
นึกภาพออกเนาะพ่อแม่ ต่อพ่อแม่ครอบครัวบ้านนั้นครอบครัวบ้านนี้ ออกมาเว้า มาเบ่งว่าเจ้าของมีนั่นมีนี่เนี่ยค่ะเขาเอิ้นว่าสังคมภายนอกมันอวดร่ำอวดรวยอวดชนชั้นกันเนี่ยคือสังคมภายนอกที่อวดกัน แต่เมืองนอกมันบ่มีผู้ใดไปตีตนเจ้าของแบบนั้นไงมันบ่มีผู้ใดมานั่งตีตนตัวเองว่า เออ นี่ มองไปบ้านข้างๆสมมติเนาะมองไปบ้านข้างๆบ้านหลังนั้น เอ้ยลูกเขาเรียนอะไรวะ เออบ้านกูลูกกูเรียนมหาลัยลูกมึงเรียนอะไรวะเขาก็ตีตนไปพุ่นไปเว้าใส่เขาไปเว้าบ้าบ้าบ้าให้เขาเห็นเนี่ยเขาเอิ้นว่าสังคมภายนอกที่มันมีชนชั้นวรรณะมันอวด ว่าเจ้าของมีนั่นอวดว่าเจ้าของมีอันนี้
Åh, det regnar nu.
แต่ ลืมไปว่าเฮาน่ะไปนั่งอวดพ่อแม่น่ะอวด เป็นนั่นเป็นอันนี้อวดว่าเจ้าของมี แต่ลืมไปว่าเด็กน้อยที่เขาจะเฮ็ดเขาจะทำเนี่ยเขาจะทำกับเราไหม เด็กน้อยบ้านเฮาคือจังลูกเขาน่ะก็เลยกลายเป็นที่แบบพ่อแม่ให้เป็นอีหยังกูก็เฮ็ดตามพ่อแม่กูก็เพราะว่าสังคมมันเป็นจังซั่นถ้าบ่เฮ็ดตามที่พ่อแม่บอกกลัวพ่อแม่เสียใจกลัวพ่อแม่อายหน้าเพื่อนข้างบ้าน แม่นบ่คะสังคมบ้านเฮาจะเป็นจังซั่นซั่นเนาะแต่สังคมคือจังน้องหนูนานี่อีน้องหนูนาเป็นลูกข่อยเนี่ย เอ๊ะข่อยสิไปบังคับลูกข่อยหนูนาเธอต้องเป็นนางแบบให้แม่นะเธอต้องไปเรียนว่ายน้ำให้แม่มาข่อยไปทับข่อยไปเฮ็ดข่อยไปบังคับลูกข่อยได้บ่อยู่เมืองนอกท่านหนูนาเขาบ่มีใจแล้วเขาไม่ต้องการที่จะ ไปเรียน ว่ายน้ำสิไปเรียนเปียโนใช่ข่อยไปบังคับลูกเขาข่อยได้บ่ข่อยบังคับลูกข่อยบ่ได้เพราะอีหยังมันรู้เรื่องแล้วไปบังคับมันสิฮ้องมันสิไห้มันสิฮ้องมันสิทะเลาะกับเฮาทุกวัน มันตีกันเด้พี่น้อง ประเพณีไทยกับประเพณีฝรั่งเนี่ยเฮาสิเอาประเพณีไทยเฮามาเลี้ยงลูกคืออยู่เมืองนอกไม่ได้ มันตีกัน มันคนละอย่างกันเลย เออ สิให้เห็นภาพอีก เป็นหยังฝรั่งเขาถึงบ่มีชนชั้น เวลาเขาสิแข่งอีหยังก็ตาม เขาแข่งในครอบครัวเขา แข่งในครอบครัวแบบใด เช่น ข่อยเนี่ยอยากให้ลูกข่อย น้องหนูนา แม่อยากให้หนูเป็นดารา หนูเป็นดาราให้แม่ได้ไหม หนูเป็นเซเลบ เป็นคนทำอะไรก็ช่างที่แม่อยากเป็น หนูเป็นให้แม่ได้ไหม ถ้าน้องหนูนาว่าแม่ หนูก็ชอบ หนูอยากเป็น เห็นไหม เฮาเนี่ยจะต้องเสียสละเวลาของเฮา เฮาต้องเสียค่ารอด ค่าเรียน ค่าอิหยัง ผู้ใดเป็นคนขยันคือโตลูกเฮา โตลูกเฮาน่ะ มันต้องแข่งกับเวลา มันต้องแข่งกับโตมัน แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดใด มันต้องไปเรียนหนังสือ มันต้องเอาชนะโตมันด้วยโตของมัน ที่มันเข้าไปเล่น มันสิอยากไปเป็นนางแบบ ไปเป็นดารา มันต้องไปสู้กับการเรียน มันต้องไปสู้กับการเดิน นั่นน่ะ เมืองนอกเขาจะต้องไปสู้กับตรงนั้น เขาบ่ได้มาสู้กับคนภายนอก ไปเรียนแล้วมานั่งโอ้อวดกับคนบ้านข้างนอกข้างๆ <laughs> เห็นบ่คะ ที่นี่ฝรั่งนะคะ เวลาที่เขาได้เป็นอีหยังจังซี้ มันสิเป็นอีหยังที่แบบว่า อ๋อ ทำไมเขาเก่งจังเลย ทำไมเขาเก่งจัง เวลาเขาชื่นชม เขาก็สิชื่นชมด้วยคำที่แบบจริงใจบริสุทธิ์ คือคุณภาพ ป๊าด เธอเก่งมาก เธอเก่ง เธอเก่ง เขาเก่งมากเลย พี่น้อง เขาสู้ ตัวเขาสู้กับสิ่งที่เขาอยากจะเป็น แต่เขาไม่ได้ไปทำเพื่อเอาไปแข่งกับคน กับเพื่อนข้างบ้าน กับเพื่อนใครๆ ทั้งนั้น แล้วเพื่อนซุมเหล่านี้เขากะ กู เธอเก่งว่ะ เธอเก่ง เพราะไลฟ์ของไลฟ์ของไลฟ์ของไลฟ์มีหมายถึงว่า โครงสร้างหรือว่าชีวิตสังคมเมืองนอกน่ะ เขาเป็นนะคะ จังซี้ มันบ่มีชนชั้น และมันบ่มีการชิงดีชิงเด่นกัน อันเฮาใหญ่ขึ้นมาแล้ว ฉันจะต้องไปประกวดร้องเพลง เพื่อฉันจะได้ตังค์ ฉันต้องร้องเพลงเสียงดีๆ แข่งขันการร้องเพลงดีๆ เพื่อฉันจะได้ไปเป็นนักร้อง จะได้มีชื่อเสียง มันบ่ได้เติบโตลืมตาขึ้นมาเป็นคือจั่งบ้านเฮา อันนี้คือเกิดจากกับโตตนของเฮา ข่อยก็เป็นคนไทย ข่อยก็เข้าใจประเพณีบ้านเฮาเติบโตมากับการขี้อิจฉาริษยากัน แล้วก็เว้าพื้นนินทากัน ทั้งๆ ที่ลูกเนี่ยไม่ได้อยากเป็นอย่างที่พ่อแม่อยากให้เป็นดอก แต่สังคมน่ะบีบบังคับ มึงต้องเป็นจั่งซี้ให้กู ถ้ามึงบ่เป็นแล้ว กูสิอยากอายคนข้างบนข้างบ้าน ลูกก็เลยต้องเป็นตามแม่ พอลูกเป็นตามแม่ เฮาก็เลยเลียนแบบตามพ่อแม่เฮามา เฮาก็เลยต้องเอามาสอนลูกเฮา ต้องบีบบังคับลูกเฮาให้เป็นตามที่เฮาเป็น อันนี้คือสังคมบ้านเฮาที่เฮาได้รับ ที่ข่อยได้รับ ที่ข่อยพูดนี่ข่อยบ่ได้หมายถึงสังคมคนไทย ข่อยบ่ได้หมายถึงไปด่าไปเว้าเรื่องเว้าพื้นสังคมคนไทย ผู้ใดใครทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือความเป็นจริงที่เขาจะต้องยอมรับ ข่อยก็คือคนอีสานคนไทยนี่แหละ มันก็เกิดขึ้นกับตัวข่อยคือกัน ขี้อิจฉาริษยากัน แล้วก็กับคนนี่ละ ข้างนอกนี่ละ ไปสู้กันเอง ครอบครัวเฮานี่ละ เว้า ข่มครอบครัวผู้นั้นเว้าข่มครอบครัวผู้นี้ <coughs> เขาเอิ้นว่า ขี้อิจฉา กูมีดีกว่ามึงกูก็ขี้โม้ บ้านเฮาสิเป็นจั่งซั้น เฮาต้องยอมรับความจริงนะคะ ว่ามันเป็นแบบนั้นอีหลี บางทีน่ะ ที่เฮาเกิดมากับสิ่งตรงนั้น เฮามาอยู่เมืองนอกปุ๊บ เฮามองปั๊บ นี่ ตรงเนี้ยเฮาควรจะปรับเปลี่ยน ถ้าเฮาปรับเปลี่ยนได้มันดีกับตัวเฮา บางทีนะคะ ข้อยก็ยังมีความรู้สึก มันไม่ใช่มีความรู้สึกนะคะ มันได้รับสิ่งตรงนั้นว่าสิ่งที่เฮาได้รับ แล้วสิ่งที่เฮาได้รับเนี่ยคือดี ดีนี่หมายถึงว่า ไอ้ตรงที่เฮาได้รับผ่านที่ผ่านมาเนี่ย บางทีอ่ะ มันไม่ถูกต้องนะ มันรู้สึกว่าเฮายังด้อยอยู่นะ เฮายังด้อยต่อสังคมข้างนอกอีกเยอะแยะนะ อ่ะ เฮามาอยู่เมืองนอก สังคมเมืองนอกมันสอน ข้อยหมายถึงโตข้อยเด้อ สังคมเมืองนอกสอนข้อย ข้อยได้รับสิ่งจั่งซี้จากลูกข้อย ลูกข้อย เขาพาข้อยไปในสังคมตั้งแต่เด็กน้อย เติบโต เติบโต เติบโตขึ้น เพราะว่าเนี่ยค่ะ ก็คือต้องก็ดีใจที่เฮามีลูก เฮามีลูก ลูกนั่นแหละ มันพาเฮาเข้าไปอยู่กับสังคมที่เป็นเด็กน้อย วัยเด็กน้อย แล้วก็วัยกำลังเติบโตขึ้นมา การเรียนรู้ชีวิตของเขา จากนี้ไปก็คือชีวิตของเขาเนี่ยค่ะ อายุ 8 ขวบ เขาสิเข้า 10 ขวบ เด็กน้อยฝรั่ง เอาตรงๆ เนาะค่ะพี่น้อง ข้อยอยากให้พวกเจ้าได้เห็นภาพ ชีวิตที่เขาได้เรียนรู้มากที่สุด เด็กน้อยฝรั่งเขาเรียนรู้ชีวิตสังคมภายนอก เขาเรียนรู้จากภายนอก ภายนอกแบบใดเนี่ย เขาไปเล่นด้วยกัน ไปเล่นนำกัน ไปเล่นนำกัน มีความรับผิดชอบไหม มีความรับผิดชอบค่ะ ความรับผิดชอบอีหยัง เช่น เขาพวกนี้เขาสิบ่ทะเลาะกัน ถ้าเขาสิบ่ทะเลาะกัน เวลาทะเลาะกัน เขาก็สิเว้าอีหยังที่มีเหตุผล เพราะเขาโดนสอน หรือว่าการวางตัว หรือว่าการที่แบบว่าบ่เก้กัน บ้านเฮาเนี่ยไม่เก้กัน ไม่ต้องไปตบ ไปอีหยังกัน ไปบูลลี่กันเนี่ย เขาสิมีมาจากโรงเรียน ครูเขาสิบ่ให้สอนให้เกิดการบูลลี่กัน ไปทักกันว่าอ้วนก็ไม่ได้ ไปทักกันว่าขี้เหร่ไม่ได้นะคะ เราจะไปทักเด็กเขาอะ เมืองนอกอะ ไปทักเขา อีนี่อ้วนจัง อีนี่ขี้เหร่กัน มารยาททราม <laughs> อีหลีพี่น้อง เป็นหยังฝรั่งเขาถึงเลี้ยงลูกแบบ โครงสร้างฝรั่งเป็นหยังคือเลี้ยงลูกแบบว่าเป็นโตของตัวเอง เป็นโตตนของเขา เพราะข่อยมาอยู่ ข่อยเห็นภาพเนี่ย ข่อยเข้าใจเลยว่าหนึ่ง ชีวิตของเด็กฝรั่ง เขาเรียนรู้หาประสบการณ์ชีวิตความรู้ที่แท้จริงที่เขาได้รับมากที่สุด คือสังคมภายนอก สังคมในบ้านเฮาก็คือธรรมดา พ่อแม่ลูกคุยกันอีหยังธรรมดาปกติ เพราะว่าในบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ในครอบครัวผู้ใดก็ตาม มันมีนางกฎหมายกับนายกฎหมาย ในบ้านข่อยก็มีนางกฎหมาย นายกฎหมายอยู่นำ เฮาเฮ็ดอีหยัง มันมีกฎหมายคุ้มครอง มันมีกฎหมายคุ้มครองแบบใด เนาะพี่น้องมันมีกฎหมายคุ้มครองแบบใดก็คือเฮาสิไปตบไปตีลูกไม่ว่าอะไรก็ตามเฮาเลี้ยงเขา ดูแลเขาอย่างดีดูแลเขาอย่างดีเขาน่ะรู้กฎหมายเดี๋ยวมันสิรู้กฎหมายคักกว่าเฮารู้ดีกว่าเฮา มันรู้ เขาสอนให้เด็กรู้ในสิทธิที่เด็กควรจะได้ตั้งแต่น้อยๆข้ามถนนแบบใดเบอร์โทรศัพท์ บ้านอยู่หม่องใดตำรวจโทรหาตำรวจเบอร์ใดโรงพยาบาลอีหยังอีหยังบ่ได้เขาสอน ชีวิตบังคับลูกบ่ได้ ข่อยสิย้ำเด็กน้อยเนี่ย เฮาไปบังคับเขาบ่ได้ ปล่อยกันไปเล่นจั่งซี้มันก็บ่ค่อยมีขโมยขโจรมาลักเด็กน้อยเห็นบ่คะเด็กน้อยมันเลยมีความมั่นใจมันก็ไปเล่นนำกันเล่นนำกัน พอเขาเติบโตขึ้นมาอย่าลืมนะคะเด็กฝรั่งเวลาเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถ อยู่คนเดียวได้โดยที่พ่อแม่อยู่ไกลเขาก็บ่สนใจนอนห้องเขา นอนกันแยกห้องนอนตั้งแต่น้อยๆมันก็เลยเนี่ยโครงสร้างเขาพี่น้องโครงสร้าง ฝรั่ง อ่ะ มันบ่คือโครงสร้างบ้านเฮาโครงสร้างฝรั่งมันนี่ ตามคือจังข่อยเว้าพวกเจ้าฟังให้เห็นภาพนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ
Vem? Killen.
อ่ะ ข่อยก็เลยสิบ่ก็เลย บางทีน่ะสิไปนั่งเฮ็ดคลิปลูกเฮ็ดคลิปหรือว่าโพสต์รูปน้องหนูนาแบบ อุ้ยกิ๊บเก๋เท่อลังการแบบเนี้ยโอ้ยมัน
Smurfat mig. Du sa
เป็นจังได๋บุมันเป็น
Jag går in i
มันเป็นกระด้างกระเดิงมันเป็นโอ้ย เป็นจังได๋ดูพี่น้องลูกฝรั่ง เขาบ่มานั่งโพสกันต่อยเขา มีเงินเขาก็บ่มานั่งโพส action อีหยังคัก มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะมันโอ้โหอะไรอีหยังอีหยังสิแม่พี่น้อง คือสบายสบาย เออยังจะมานั่ง act อะไรมากมายสิแม่นึกภาพออก
På 2 minuter.
มันบ่ได้มานั่ง act นั่งอวด
På 2,5 minut.
อีหยังจังซี่ นึกภาพออกเด้อพี่น้อง
Jag ska göra det.
ไปสิเก็บกาแฟเดี๋ยวก่อน นั่งชิละ เก็บกาแฟโกโก้ไว้ก่อน น้องหนูนา หันดากไปทางไหนเนาะนี่เนาะ
Nej,
อยู่เมืองนอกก็อยู่ง่ายอยู่ง่ายหม่องที่แบบว่าสั่งมัน บ่อึดอัดมันบ่อึดอัดจะไปข้างนงข้างนอกสิไปเฮ็ดอีหยังสิมันบ่อึดอัดสังคมมันบ่จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กนะพูดถึงอะนะพี่น้อง มันบ่ค่อยมานั่งเบิ่งกันหรือว่า อันนั้นอันนี้กันสักเท่าไหร่บ่ค่อยมานั่งสนใจอีหยังกันบ้านเฮาอยู่บ้านเฮาเฮามีส่ำนี้เฮาก็กินส่ำนี้มันบ่ค่อยมานั่งอวดนั่งโอ้อีหยังกันน่ะนะมันเลยก็เลยอยู่สำบายจริงเนาะ ข่อยก็บ่ได้มีหยังมานั่งอวดนั่งโอ้พวกเจ้าข่อยก็มีแต่ผักละ <laughs> ผักก็มาลำ <laughs> ลำสู่พวกเจ้าฟังค่ะ มานั่งเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของให้พวกเจ้าได้ฟังได้อิหยังกัน ให้มันเป็นต่อยอดต่อสเต็ปเรื่องราวต่างๆไป เฮาเฒ่าแล้ว เฮาเฒ่าแล้ว แล้วก็เฮาอย่ามานั่งห่วงอิหยังที่มันเว้าแล้วให้มันสะดวกสบายใจต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชมพวกเจ้าก็เป็นคุณผู้ชมที่เบิ่งข่อย ข่อยก็คนธรรมดา กินขี้ปี้นอนทั่วไปนี่แหละพี่น้อง เอ้ย บ่มีอิหยังพิเศษพิโซทั่วไป ปกตินี่แหละ อู้ย <laughs>
Jag sitt barn.
ไปเก็บกาแฟก็ได้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านๆเด้อค่ะ เพราะได้เว้าแก้คลายเหงา แก้โควิด จักทุ่มแล้วเนาะตอนนี้ อิซาเบลจ๋า What time now?
I don't know.
ฮะ What klockan ป๊าป๊า Vilken tid klockan 8 8 2 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วค่ะ เขามาอยู่กับเรานะคะ เด็กๆ ขออีกข้อหนึ่งวงเล็บเด็กๆหน่อยที่มาอยู่กับเขา เขาจะโทรถาม พ่อแม่เขาจะโทรถามว่า ลูกฉันไปนอนบ้านเธอได้ไหม เพราะว่าเขาเกรงใจเรื่องค่าอยู่ค่ากินสินะ เพราะว่ามันคอสมันนี่เด้พี่น้อง อยู่เมืองนอก คอสมันนี่ มันแพงอย่างเงี้ย เขาก็เกรงใจ เขาก็โน่นนี่นั่น ก็บอกว่าบ่เป็นหยังมาได้ แต่ว่ามาก็ต้องมีกติกากฎในบ้านเฮาว่าบ่ให้เฮ็ดอันนั้นบ่ให้เฮ็ดอันนี้ แล้วก็อาหารการกิน อาหารการกินนี่หมายถึงว่าพวกขนมอะ ขนมของขบเคี้ยว ไม่ใช่ให้เด็กกินซ้ำๆบ่อยๆ การที่เฮาให้เด็กกินขนม ขนมหวาน เขามาอยู่บ้านเฮา เขาสิให้ลูกเขากินขนมซ้ำๆซากๆ เลี้ยงเขาต้องเลี้ยงให้เป็นคือจั่งสเต็ป คือจั่งเฮาเลี้ยงเด็กน้อยทั่วไป ก็คือให้มีคุณภาพ มีคุณภาพ ไม่ใช่ให้เขากินขนม เขาอยากกินขนมก็ตามใจ ขนมให้เขากิน เขากิน เด็กให้เขากินขนมบ่อยๆก็อ้วน เฮาต้องให้เป็นเวลา แล้วก็บ่ให้กินขนมบ่อยๆ ต่อให้เขาหยุดก็ตาม ให้กินเฉพาะวันเสาร์ ไม่งั้นเด็กเขาจะไม่มีสเต็ป เขาสิบ่มีระเบียบกฎในตัวเขา อ้าว ช่วงนี้มันกินขนมไม่ได้ จะมากินทำไม ต้องให้กินผัก กินอีหยังที่แบบว่าเป็นเวลา ให้กินอีหยังแบบจุกๆจิกๆบ่อยๆไม่ได้ ไม่งั้นไม่ไหวนะ
Ja.
2 ทุ่ม สั่งแม็กให้กิน ให้กินขนมประมาณนี้แล้วก็ดึกๆ ตอนดึกๆ 3-4 ทุ่ม
En kille.
บางทีก็เขาบ่ทันได้นอนกัน ให้กินผัก กินแครอท กินแตงกวา
Vill ni joina mig?
Nej, inte på SVT nu på
อิซาเบล
27 grader.
เอ้า ยกสวัสดีก่อนค่ะเร็ว เอาสวัสดีก่อนเร็ว โอเคค่ะ 2 ทุ่มค่ะ 2 ทุ่ม ไงเลยเด้ ตุปูติปิ อ้าว ตุปูติปิ ผู้ใดตุปูติปิ
Ja, det var riktigt så. Det var uppvisning.